สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงคอนเสิร์ตดีๆ E-TECH จัดให้ค่ะ วันนี้ซิมนันทิชาวิโรจน์นาคุณเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ในวันนี้เป็นวันไหว้ครู E-TECH ซึ่งในทุกปีก็จะจัดฟรีคอนเสิร์ตเหมือนเช่นเคยค่ะ และในวันนี้นะคะ ศิลปินที่จะมาในวันนี้บอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักพี่เขาอย่างแน่นอนค่ะ เพราะตอนนี้นะคะพี่เขามาแรงและโด่งดังมากๆเลยทีเดียว ยอดวิวของเพลงพี่เขานะคะ มีถึง สองร้อย ล้านวิวเลยทีเดียวใน YouTube เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาพบกับพี่ลำไยไหทองคำค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่มา E-TECH ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นหน่อยๆนะคะเพราะว่าเป็นปกติเนี่ยเราเล่นคอนเสิร์ตไม่ได้เล่นในโรงเรียนไม่ได้เล่นในวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือเราเล่นให้แบบว่าอ่าคนด้านนอกดูอย่างเงี้ยก็คือแอบควรวันอยู่เหมือนกัน <laughs> เล่นให้แบบกลุ่มวัยรุ่นดู
ค่ะ แน่นอนว่าสุดยอดเพลงของพี่เนี่ยฮิตมากเลยตอนนี้อยากรู้ว่าผู้สาวขาเลาะเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรบ้างคะ
ขอบคุณค่ะ ผู้สาวขาเลาะในเนื้อเพลงเนี่ยประมาณว่าอ่าเป็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่ไม่ได้แบบว่าเรื่องเรียนไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเด่นอะไรเท่าไหร่นะแต่ว่าจะสนใจในเรื่องแบบว่างานบุญงานอะไรอย่างเงี้ยงานแบบสังสรรค์ปาร์ตี้แล้วก็แอบชอบผู้ชายคนนึงแต่ก็แบบว่าเขามีแฟนแล้วก็ได้แค่แอบชอบแต่ไม่ได้ใช่เลิกกันนะแต่ก็แบบว่า standby รออยู่อะไรประมาณนี้
ค่ะ พี่คิดว่าอะไรทำให้เพลงผู้สาวขาเลาะโด่งดังจนเป็นที่นิยม สองร้อย ล้านวิวขนาดนี้คะ
น่าจะเป็นเพราะว่าเนื้อเพลงมันน่าจะเข้ากับกลุ่มเด็กนักเรียนสมัยนี้นะคะแบบว่าส่วนมากเนี่ยเด็กหลังห้องจะเยอะหน่อยเพราะว่าปกติตอนเรียนอยู่ก็เป็นเหมือนกัน
เร็วๆนี้มีผลงานอะไรให้พวกเราติดตามอีกคะ
ก็อาจจะมีซิงเกิลใหม่นะคะอ่าแล้วก็มีซิงเกิลพิเศษเดี๋ยวติดตามกันว่าจะเป็นอะไรค่ะ
ค่ะ และสุดท้ายนะคะ เนื่องในวันนี้เป็นวันครูอยากให้พี่ลำไยนะคะ ฝากอะไรกับพวกเราชาว E-TECH หน่อยค่ะ
ก็อยากจะให้อ่าตั้งใจเรียนนะคะน้องๆตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็อ่าทำถึงเรียนไม่เก่งก็เอาให้แค่แบบว่าเรียนไปแบบว่าประคองตัวเองให้มีวุฒิมีอะไรอย่างนี้ก็พอนะคะแต่ว่าอ่าส่วนตัวลำไยเนี่ยคือแบบว่า มันต้องเลือกระหว่างงานกับเรียนเนาะแต่ว่าอยากให้ทุกคนว่าอย่าทิ้งการเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือพอมีเวลาเนี่ยก็คือให้ตั้งใจเรียนให้มากที่สุดแล้วก็อย่าดื้อกับคุณครูค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะสำหรับตอนนี้พี่ลำไยก็พร้อมไปให้ความสนุกสนานกับพวกเราชาว E-TECH ที่อารีนาสองแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณพี่ลำไยมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เย้